อันนี้ก็ยังคงอยู่กับ Kalea และใช่แล้วจ้าจังหวะนี้เจรู้ว่ายังไงต้องขิดแน่ๆเลยก็เลยจับยกตัวที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดเอาไว้ก่อนเผื่อว่าเพื่อนจะคิวได้แต่สุดท้ายก็คิวไม่ได้นะจ๊ะยังกลายเป็นเจถูกเอสเตสปิดคิวไปอีกแล้วดูแกดูหวานๆส่งหน้ามาเยาะเย้ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบฉันแค้นใจมากบอกเลย ว่าแล้วงานนี้หลังจากที่เกิดมาใหม่ก็ต้องมีการย่ำกระหม่อมเอสเตสกันไปสักหนึ่งกลุ่มก่อนจะใช้ ulti ยกมาให้เพื่อนช่วยกันรุมทุบก่อนที่เจจะกลายเป็นฝ่ายปิดคิวไปที่แรกเจเกือบกิดตามไปเหมือนกันนะแต่อย่างดีที่มี flicker โยกหนีออกมาได้จ้าโดยหลังจากนั้นลิงก็ตามมาปิดคิวฉางเอ๋อพร้อมกับที่เซรีน่าปาดอกเข้าไปและปิดคิวหวานๆเช่นเดียวกันแม่และเห็นฟอร์มเล่นดุดันกันขนาดนี้แน่นอนจ้าสุดท้ายทีมพวกเจ๊ก็เลยสามารถบุกทะลวงจนเกือบจะขึ้นบ้านใหญ่กับทีมฝั่งตรงข้ามได้ซึ่งงานนี้หลอดก็อยู่ที่หน้าบ้านใหญ่กับทีมฝั่งตรงข้ามแล้วจังหวะนี้เจ๊ก็เลยกระโดดเข้าไปกะจะเปิด fight แต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มี flicker สุดท้ายก็เลยต้องเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้คนปิดคิวเจ๊ก็ดันเป็นเอสเตเจ้าเก่าอีกโอ้โหอะไรมันจะเศร้าขนาดนี้วะแกที่แย่ยิ่งกว่าคือนาทีนี้ไปไปมาดูเหมือนว่าพวกเจ๊จะไม่สามารถฝืนขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วแน่นอนด้วยเหตุนี้เกมก็เลยดำเนินต่อไปโดยที่เจ๊รู้ตัวแล้วว่าตัวปัญหาใหญ่ก็คือหวานหวานแน่นอนว่างานนี้เจ๊ก็พยายามจะล็อกนางแต่ลืมไปว่านางสามารถล้างซีซีได้งานนี้ก็เลยยกว่าวกันไปเลยทีเดียวอ่าไม่เป็นไรถึงจะอับอายแค่ไหนแต่ the show ต้อง must go on เนาะว่าแล้วในจังหวะนี้ก็จะมีโอกาสได้ย่ำกระหม่อมเอสเตสอีกครั้งและนั่นบังคับให้เอสเตสต้องจ่าย ulti ออกมาก่อนที่เซเลน่าจะปาดอกไปโดนเอสเตสงานนี้เจ๊กับเซเลน่าก็เลยพยายามจะเข้าไปรุมปิดคิวเอสเตสให้ได้ปรากฏว่านอกจากทำไม่สำเร็จแล้วยังกลายเป็นจังหวะบรรลัยแทนเพราะทีมฝั่งตรงข้ามตามมาโอบปิดล้อมได้ทันเป็นเหตุให้เกิด fight ที่ไม่ได้ตั้งใจขึ้นแน่นอนว่าผลลัพธ์ออกมาอู่เกินจะทนมันเริ่มต้นจากเจ๊ถูกหวานๆรุมปิดคิวไปก่อนจากนั้นมิยาที่เข้ามาอยู่ในพุ่มจึงออกมาเปิด fight โดยนางสามารถปิดคิวเอสเตสไปได้แต่ก็ต้องแลกไปด้วยชีวิตนางอยู่ดีซึ่งถามว่าเป็น trade ที่คุ้มไหมเจ๊ว่าไม่นะจ๊ะเพราะหลังจากนั้นมีความบรรลัยที่ต่อเนื่องยิ่งกว่ากล่าวคือลิงเนี่ยพยายามจะเข้าไปช่วย fight โดยมีเซเลน่าคอยต่ออยู่ไกลๆสุดท้ายแล้วทั้งลิงกับเซเลน่าก็ต้องเอาชีวิตไปทิ้งเอาไว้พร้อมกันยังดีที่ในก่อนจะขิดนั้นเซเลน่าสามารถปิดคิวป่าของทีมฝั่งตรงข้ามไปได้อีกทั้ง minion ยังโคตรเป็นใจพวกนางกำลังตีบ้านอย่างกับทีมฝั่งตรงข้ามอยู่จะทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามต้อง warp กลับไปกันบ้านแบบแทบไม่ทันและทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนั้นก็ช่วยยื้อเวลาให้ทีมผู้เจทยอยเกิดมาทีละคนแน่นอนว่าจังหวะนั้นเนี่ยจูล่งเป็นคนที่ไปถึงหน้างานก่อนโดยในตอนนั้นหวานหวานกำลังตีหลอดอยู่จูล่งจะเข้าไปบวกโดยตรงก่อนที่จะกลายเป็นฝ่ายถูกหวานหวานตบกับบ่อไปแทนตอนนั้นเองเจก็แง้นไปถึงจุดเกิดเหตุพอดีจ้าซึ่งตอนนั้นเองเจก็รู้ดีว่าหวานหวานได้จ่าย skill ทั้งหมดไปกับจูล่งแล้วเจก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าไปเปิด fight กับหวานหวานเพื่อใช้ ulti ลากนางมาทุบอย่างว่องไวโดยตอนนั้นเนี่ยก็เห็นแล้วว่ามียักษ์กำลังจะตามมาเติมนะก็เลยพยายามยื้อ fight เอาไว้สุดท้ายมียักษ์ก็ตามมาเติมทันแล้วก็สามารถ shutdown หวานหวานไปได้ใครจะไปคาดคิดล่ะจ้าว่าหลังจากนั้นเพียงพริบตาเนี่ยคาริน่าเข้าไปปิดคิวมิยะได้แบบรวดเร็วทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นนี้เจไม่สามารถทำอะไรได้เลยจ้าเพราะบอกยูเรนัสก็มาตามตีเจแล้วเจก็เกือบจะขิดแล้วเนี่ยถามว่าเจถอยไหมไม่จ้ากูมี passive กูก็พยายามฮิวสู้กับยูเรนัสไปเลยแน่นอนว่าสุดท้ายเจก็ต้านทานไม่ได้ต้องขิดไปอยู่ดีแต่ถ้าว่างานนี้คนที่ต้องร้องไห้กลายเป็นทีมฝั่งตรงข้ามนะจ้าเพราะว่าทีมของเจก็ฉวยจังหวะนี้ขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วกลายฝ่าย victory ไปทั้งที่ทีมฝั่งตรงข้ามได้หลบตัวนี้ไปครอบครองนะจ๊ะเธอเออก็เรียกได้ว่าแมตช์นี้เนี่ยเป็นตัวอย่างสำคัญของการเคลียร์เลนนะจ๊ะแน่นอนว่าได้ เอ็ม วี พี แบบนี้เจ๊ก็เลยได้ดาวพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งดาวอุ้ยอย่างเงี้ยใครจะขึ้นตำนานแล้วนะสิเห็นแบบนี้แล้วเจ๊ก็เลยกดต่อกับน้องชินโนสเกะคุงเลยจ้า ในแมตช์ต่อมาเจ๊ก็ยังคงเล่นคาเลอาที่น้องชิโนสเกะที่เล่น mage เนี่ยก็หยิบเวลมา combo คู่กับเจ๊โดยจังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่เราแย่งเต่าตัวแรกของเกมกันเพราะว่าด้วยความที่จังหวะนี้เจ๊ยังไม่มี ulti ก็เลยไม่สามารถตรึงให้เฮลเคิร์ดอยู่กลางวง ulti ของเวลได้นานจะทำให้บอกว่าแกงเฮลเคิร์ดรอดชีวิตแถมยังตามไปลาดเอาเต่าตัวนี้ไปได้อีกด้วยเกเห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่า spell farm ของทีมเรามีปัญหาแน่นอน แต่เอาหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็ต้องตั้งใจเล่นต่อไปก่อนที่จังหวะนี้เจ๊จะมีโอกาสได้กระโดดย่ำกระหม่อมทีมฝั่งตรงข้ามกันแบบแพ็คคู่ก่อนที่เจ๊จะใช้ ulti ลากยูโดรามาให้เวล burst combo skill ใส่ซึ่งน้องชิโนสเกะก็จ่าย skill อย่างรวดเร็วแบบรู้ใจเป็นเหตุให้ยูโดราต้องขิดไปในพริบตาในความที่โรเจอร์ตามมาเติมสุดท้ายนะก็เลยสามารถปิด kill ฟังโก้กับเฮลเคิร์ดไปได้เป็น double kill ของนางอีกด้วยโอ้โหหนูจ้าบอกเลยว่า combo คาเลอากับเวลนี่เป็นอะไรที่โคตรมันแล้วจ้าหลังจากนั้นเจ๊กับเวลก็เลยเดิน combo กันทั่ว map ไปเลย งานนี้ก็เลยทำให้ทีมฝั่งตรงข้ามค่อนข้างเล่นยากเรียกได้ว่าถ้าเพิ่มอะไรถูกเจ๊จับลากไปอยู่กลางวง ulti ของเวลแน่ๆแต่จังหวะนี้เฮลเคิร์ดไม่มีโอกาสได้ทำอะไรเลยนะจ้านางก็ถูก burst จนขิดไปโดยที่เพื่อนทีมฝั่งตรงข้ามพยายามจะเข้ามาช่วยเนาะแต่ก็ช่วยไม่ได้ยังกลายเป็นฟังโก้เอาชีวิตมาทิ้งเอาไว้อีกด้วย งานนี้คลินก็เกือบจะซวยนางก็เลยใช้ flicker หนีเข้าไปในป้อมถามว่างานนี้เจ๊จะยอมไม่หนีไปง่ายๆหรอก็ไม่จ้าเจ๊ก็เลยกระโดดเข้าไปย่ำกระหม่อมแล้วก็ปิด kill นางคาป้อมกันไปเลยทีเดียวถึงถามว่าทีมฝั่งตรงข้ามเข็ดไหมก็ดูเหมือนจะยังไม่เข็ดจ้าจังหวะนี้เจ๊กับเวลก็เลยมาดักรออยู่ที่พุ่มก่อนที่จะตู้ปา skill ใส่คลินโดยที่มีเจ๊ไป stun เอาไว้สุดท้ายคลินก็เลยถูกปิด kill ไปแบบหน้าตาเฉยแล้วเอาละเว้ยจังหวะนี้เฮลเคิร์ดขึ้นหน้ามาอย่างนี้เจ๊ก็ใช้ ulti ล่านางมากลางวง skill ของเวลในทันทีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ทำให้เจ๊ต้องร้องเฮ้ยกล่าวคือเฮลเคิร์ดนั้นมี skill โฉบหลบหนีออกไปแล้วแถมยังปิด kill โรเจอร์ไปได้อีกด้วยทั้งเดียร์ที่ยืนอยู่แถวนั้นก็เลยซวยถูกยูโดล่า burst จนขิดไปเช่นกันแน่นอนว่าหลังจากนั้นมิยะสามารถปิด kill ยูโดล่าไปได้พร้อมกับ burst จนเฮลเคิร์ดขิดไปในทันที เห็นแบบนี้แล้วฟังโก้ก็เลยรีบแง้นหนีไปโดยที่เอาดัสไม่ทันได้หนีนะจ้าถูกทีมพวกเจ๊ลุมปิด kill ไปแทนหนูและด้วยเหตุนี้แมตช์ในครั้งนี้ก็เลยดำเนินต่อจนถึงนาทีที่หลอดได้เกิดขึ้นซึ่งในตอนนั้นเนี่ยฟังโก้กำลังใช้ ulti ตรึงโรเจอร์เอาไว้อยู่เจ๊ก็เลยกะจะเข้าไปขัดฟังโก้จะกลายเป็นเจ๊ที่ต้องร้องโอ้เพราะจู่ๆเฮลเคิร์ดก็เข้ามา join fight อยู่ที่นางปิดไฟทำให้เจ๊มองไม่เห็นอะไรเลยจ้าซึ่งหนูจ้าหลังจากนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นว่องไวมากจนเจ๊ประมวลผลยังไม่ทันเลยจ้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เอาเป็นว่ารู้ตัวอีกทีทีฝั่งตรงข้ามว่าขิดกันไปเป็นแผงแล้ว งานนี้เห็นแบบนี้ทีมเจ๊จะรอช้าอยู่เย็นละจ้าเพราะเราก็เลยรีบขึ้นมาอย่างทีมฝั่งตรงข้ามได้แล้วกลายฝ่าย victory ไปในแมตช์นี้นั่นเองให้ลองงับเตงหลังจากที่ปวดหัวอยู่กับ rank Epic มาอยู่นานในสุดเจ๊ขึ้นมาในตำนานได้สักทีแล้วจ้าก่อนที่คลิปนี้จะจบลงเจ๊ก็ต้องขอขอบคุณน้องชิโนสเกะคุงเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะที่เข้ามาช่วยจอยตี้กับเจ๊จนทำให้เจ๊ผ่านสมรภูมิ Epic ขึ้นมาสู่ตำนานได้สักทีนะเธอโอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย